พาส่องความ perfect ของ Forza สามร้อยห้าสิบ X Öhlins Special Edition ด้วยลวดลายสีดำทองสุดพรีเมียมหล่อกระแทกตาสุดๆ โดยสุดหล่อคันนี้ก็ได้เปิดตัวในงาน Leading the Future ที่ผ่านมานี้เอง เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวที่ perfect สมคอนเซปต์ Beyond Perfection จริงๆ อย่างแรกคือ Perfect ตั้งแต่collab กับแบรนด์ดังอย่าง Öhlins แล้ว ยิ่งเป็นรถสีดำดูจัดๆแบบนี้คือหล่อเท่ Perfect ไม่แพ้ใคร พอมาบวกกับชุดสติกเกอร์สีทองงามๆรอบคันแล้วเนี่ย ยิ่ง Perfect ไม่ว่าจะด้านหน้าหรือด้านข้างก็งามได้ใจจริง ๆ ที่พิเศษกว่าคือ Öhlins เขาให้โช้คสีพิเศษ พร้อม knob อลูมิเนียมสีทองสุดพรีเมียมมาให้ด้วย ไหนจะเพจรองเหยียบ และที่พักเท้าสีเหลืองทอง ก็ตัดเข้ากับตัวรถช่วยเพิ่มความเฟี้ยวไปอีก สุดท้ายคือสติกเกอร์ขอบล้อจาก เอช ทู ซี ที่ทำให้ล้อแม็กเดิมๆที่สวยอยู่แล้วเนี่ย โดดเด่นสะดุดตาขึ้น พอบวกเข้ากับฟังก์ชันล้ำๆของ Forza สามร้อยห้าสิบ ตั้งแต่ชิวหน้าไฟฟ้า Road Sync ไปยังเครื่อง อี เอส พี Plus สี่ วาล์วแล้วเนี่ย ยิ่ง Perfect พรีเมียมตั้งแต่หน้ายันท้ายคันขนาดนี้ มีแค่ ห้าร้อย คันเท่านั้น ส่วนราคาแนะนำอยู่ที่ สองแสนเจ็ดพัน บาท ใครอยากสัมผัสความ Beyond Perfection แบบนี้ก็ต้องรีบหน่อยนะทุกคน